รีวิวบ้านสายรุ้งในเกม minecraft เข้าไปดูกันเถอะว่าในนี้มีอะไร ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ มีกระดานกระโดด เราเข้าไปดูข้างในกันเถอะ เข้ามาในห้องแรกก็จะเป็นห้องสีเขียวก็คือห้องเก็บของจะมีโต๊ะคราฟ2โต๊ะแล้วก็หีบ มาดูที่ห้องสีฟ้าจะมีทีวี เตาเผา และก็โซฟา ไปดูที่โต๊ะกินอาหารกัน นี่ก็จะอยู่ข้างนอกชมวิวสวยๆด้วย เรามาขึ้นไปดูชั้นบนกัน ข้างบนเนี้ยห้องสีน้ำเงินก็จะเป็นห้องนอน มีเตียง มีโคมไฟ เข้าไปดูในห้องสีม่วง ก็จะเป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ มีชักโครก และก็มีอ่างล้างหน้าล้างมือด้วย มาดูข้างๆโต๊ะกินอาหารก็จะมีฟาร์มอยู่ใกล้ๆด้วย ปลูกผักหลายชนิดมาก แม้แต่ผลไม้ก็ไม่เว้น เราเข้าไปดูดอกไม้อีก2ต้นดีกว่า ก็จะมีดอกหม้อข้าวหม้อแกงลิง และก็ดอกคบพระเพลิงด้วย เรามาเล่นน้ำกันสักหน่อยดีกว่า เรามากระโดดกระดานสักหน่อย แค่นั้นยังไม่พอ ยังสนุกขึ้นได้อีก ถ้าเรามีสไลเดอร์น้ำด้วย ก็จะมีโต๊ะข้างบนด้วย เอาละจะลงไปแล้วนะ นี่สนุกมากเลย สุดท้ายก็จะมีจอยักษ์เอาไว้ดูหนังได้ด้วย สุดยอดไปเลย และเราก็สิ้นสุดการรีวิวแล้วครับ แมปใหม่นี้กำลังสร้างอยู่ ถ้าใครอยากดาวน์โหลดไปใช้ ถ้าผมทำเสร็จ เดี๋ยวผมก็จะมีลิงก์แจกไว้ที่ไลฟ์สดบน YouTube เร็วๆนี้นะครับ บ๊ายบายครับ